จิตของเรามีอยู่ 3 จิตครับ ก็คือจิตรู้สำนึกนะ ก็คือ conscious mind และจิตใต้สำนึก unconscious mind และสนามจิต field mind จิตรู้สำนึกทำหน้าที่ตัดสินใจ ที่จะคิด รู้สึก พูด และทำตามสิ่งที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้น คุณก็ได้ตัดสินใจเช่นเดียวกัน ถ้าคุณตั้งใจให้ทุกอย่างเกิดขึ้น คุณก็ได้ตัดสินใจเช่นเดียวกัน และไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม คุณต้องรับผิดชอบทุกการตัดสินใจของคุณ สิ่งที่คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้มาจากการที่คุณตัดสินใจ ทั้งที่ตั้งใจแบบมีสติรู้ตัว และไม่ได้มีสติรู้ตัว คุณเป็นผลลัพธ์ของทุกความคิดและการตัดสินใจ อย่างที่นโปเลียนฮิลได้กล่าวเอาไว้ครับ ความคิดที่มันเกิดขึ้นได้ มันก็สามารถทำให้สิ่งนั้นเกิดเป็นผลลัพธ์ได้ เช่นเดียวกัน คุณกลายเป็นผลลัพธ์ของทุกสิ่งที่คุณคิดและตัดสินใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ปี 2026 หากคุณต้องการเปลี่ยนชีวิต คุณจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะคิด รู้สึก พูดและกระทำให้สอดคล้องกับพลังงาน และเป้าหมายและความสั่นสะเทือนในแบบที่คุณอยากจะดึงดูด คุณอยากจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เหมือนที่โอป้าบอกเริ่มต้นจากแต่งตัวให้ดูดี เริ่มต้นจากตื่นเช้า นอนเร็วนะ ฝึกสมาธิช้าลงนะ ไม่ว่าจะเป็นเดินช้า กินช้านะ พูดช้าบ้าง ปรนนิบัติร่างกายให้ดี ปรนนิบัติจิตใจให้ดี ทำทุกอย่างนี้ให้ควบคู่กัน และสิ่งที่เป็นกุญแจก็คือสม่ำเสมอในการทำสิ่งนี้ จนเป็น autopilot ของคุณ และจิตรู้สำนึกไม่ได้มีแค่หน้าที่นี้ครับ จิตรู้สำนึกทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตู คุณเคยสังเกตไหมคุณพยายามโปรแกรมจิตใจ ให้สำเร็จนะ ฉันรวย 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 แต่ก็ไม่รวยสักที ฉันสำเร็จ ฉันสำเร็จ ก็ไม่สำเร็จสักที แล้วก็เริ่มจะด่ากฎแรงดึงดูดหรือว่า NLP หรือแลนด์มาร์คที่คุณเรียนมา ยามเฝ้าประตูนี้มันทำหน้าที่ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคลื่นสมองคือคลื่นเบต้าค่ะ ถ้าคุณใช้ชีวิตปกติแบบนี้มันอยู่ในคลื่นของเบต้า คือมีความสับสน เครียดวุ่นวายแบบต้องทำตามที่ทำงานนะ ต้องมีแบบอยู่บนความคาดหวังของใคร มันสับสนวุ่นวาย มันไม่ใช่คลื่นอยู่ที่อยู่ในสภาวะเปิดรับความมั่งคั่งและเงิน เข้าใจใช่ไหมครับ?